อย่าว่ากันนะครับผมขอแค่สองฝักไปกินในคืนนี้เอง โคตรแข็งนะครับ ก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผม JomYoot เหมือนเช่นเคยเลยก็วันนี้นะครับผมไม่ได้เข้าป่า วันนี้ผมจะมาสร้างที่พักไว้ในไร่ชาวบ้านที่นี่เลยนะครับก็คือ ใช้ฟางที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ ในการที่จะสร้างที่พักในคืนนี้เลยก็คืนนี้จะนอนในไร่ของชาวบ้านนี้หนึ่งคืนนะครับโดยการใช้ฟางสร้างที่พักเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยนะครับเพราะตอนนี้บ่ายมากแล้วนะครับผม โอ้ เพราะตรงนี้มันมีแม่น้ำไหลผ่านด้วยนะครับแม่น้ำเล็กๆก็ ต้องเปิดทางให้ น้ำได้ไหลอย่างสะดวกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ใช้ในคืนนี้ ก็โดยแม่น้ำตัวนี้นะครับหรือว่าลำธารนี้ เวลาหน้าแล้งมากๆในช่วงเดือน กุมภามีนาเนี่ยมันจะแห้งไปนะครับ ผมว่าเปิด แค่นี้พอแล้วนะครับเพราะว่า มันหนักนะครับฟางพวกนี้เวลาเปียกน้ำแล้วนี่โอ้โห หนักมาก ก็ที่พักของผมนะครับในคืนนี้ก็เสร็จพอดีตอน พระอาทิตย์ใกล้รับใกล้รับขอบฟ้านี่แล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมากินเลยนะครับก็กะว่าจะไปเก็บ ข้าวโพดของชาวบ้านที่เขาปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็กำลังจะ แก่เต็มที่แต่ก็ยังพอกินได้นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บ มาย่างกินในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เรา ขึ้นมาบนถนนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะถึงไร่ข้าวโพดของเขาละ เราลองไปเก็บสักสองฝักนะครับมาย่างกินในคืนนี้ แล้วก็ถึงแล้วนะครับไร่ข้าวโพดของเขาตรงนี้เลย แต่ว่าแถวๆใกล้ๆขอบถนนนี้นะครับมัน ฝักเล็กๆเองนะครับมัน ไม่ค่อยดีกินเท่าไหร่ เราต้องไปหาต้นใหญ่ๆอวบๆนะครับที่มีฝัก ใหญ่ๆสักหน่อยจะได้ กินอิ่มนะครับในคืนนี้ แล้วผมก็เดินลงมาหาแถวข้างล่างนี้นะครับโอ้โหก็ฝักใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกสักสองฝัก ไปนะครับ เลือกฝักแก่ๆสักหน่อย จะได้ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งฝัก เหลืออีกฝักเดียว โอ้แล้วก็ ฝักนี้ด้วยเลยครับ แล้วนะครับสองฝัก แล้วก็เดินทางกลับกันเลย ผมก็เก็บมาได้สองฝักแล้วนะครับ แล้วก็ขอบอกให้เจ้าของด้วยนะครับถ้า ดูได้ดูคลิปผมนะครับก็ อย่าว่ากันนะครับผมขอแค่สองฝักไปกินในคืนนี้เอง ก็อย่าว่าแล้วครับ ไม่ได้ขโมยนะครับ <laughs> แค่ เอาไปเพื่อประทังความหิวนะครับ ก็ตอนนี้ผมกลับมาถึงที่พักผมละแล้วก็เดี๋ยวผมจะก่อไฟนะครับไว้ตรงหน้านี้เลย โอ้โห โคตรผมไหม้แล้วนะครับ คือเมื่อกี้ ผมทำไหม้แล้วนะครับสองลูกก่อนแล้วผมก็ไปเก็บใหม่มาอีกสองลูก แล้วก็ยังไหม้เหมือนเดิมแต่ก็ยังโอเค กินได้อยู่นะครับนี่ครับลูกที่ไหม้ รอบแรก โอ้โหมันปิดปีไปเลย สองลูกที่เก็บมาใหม่เนี่ย โอ้โหไหม้นิดหน่อยครับ กินตรงที่ไม่ไหม้เอานะครับ รอให้เย็นก่อน โอ้โห ก็ฤดูนี้ข้าวโพดก็ แก่แล้วนะครับ แล้วก็เลย สีเหลืองขนาดนี้เลย แก่เกินไปแล้วนะครับแต่ก็ยังกินได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะต้อง อ่อนกว่านี้นะครับเวลาเราเผาเนี่ยมันจะได้ นุ่มๆนะครับนิ่มๆด้วย ก็ไหม้นิดหน่อยตรงนี้นะครับบริเวณนี้เลย เมื่อกี้ไม่สุกนะครับผมก็เลยต้องมา ตัดไม้มาย่างใหม่ ข้าวโพดก็แก่เกินแล้วด้วยนะครับ นึกว่ายังอ่อนๆอยู่โอ้โห เผาเสร็จมาดูโอ้โหแดงแป๊ดเลยนะครับ ร้อนนะครับร้อน จะลองชิม เป็นเม็ดๆดูนะครับว่า อ่อนลงหรือเปล่านะครับ หืม กรอบขึ้นนะครับแล้วก็สุกกว่าเมื่อกี้แต่ว่าโอ้โห อย่างเงี้ยข้าวโพดแก่ก็ อร่อยไม่เท่าข้าวโพดอ่อนนะครับ ก็ผมจะเลือกกินไอ้ไอ้ส่วนดีๆไปนะครับไอ้ส่วนไม่ดีเดี๋ยวก็ทิ้ง เรากินฝักเดียวพอแล้วครับวันนี้ ฝักหนึ่งตรงนี้นะครับ ไม่สุก แล้วก็แก่แล้วด้วย โอ้โหหวานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันไหม้นะครับไหม้หน่อยนึงแต่ไม่ต้องกินนะครับ อันตรายต่อร่างกาย กินแต่ส่วนที่ไม่ไหม้นะครับแล้วก็ ที่นุ่มๆ ตอนนี้ข้างในที่พักผมเนี่ยมืดสนิทแล้วนะครับ ต้องใช้ไฟฉายแล้ว นี่เลยนะครับ โอ้ยังเหลือนกบางชนิดที่นอนดึกนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ยังไม่มืดสนิท ขนาดนี้ไม่ได้อยู่ในป่านะครับอยู่ในไร่ชาวบ้านแต่ก็โอ้โหเงียบสงบเงียบสงบดีเหมือนกันนะครับ ก็บรรยากาศก็คล้ายๆอยู่ในป่าเลยเงียบๆนะครับ ก็ตอนนี้ มืดสนิทแล้วนะครับ ผมก็ก่อไฟแล้วผมจะเข้านอนแล้ว ต้องแขวนไว้บนนี้ทุกคนจะได้เห็นนะครับ แบบนี้เลย ตอนนี้ไฟผมติดแล้ว โอเคราตรีสวัสดิ์นะครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ผมนอนข้างในไม่หนาวนะครับ แต่ออกมาโอ้โหหนาวมากเลย ผมก็เลย ก่อไฟเพิ่มแล้วก็ เอาถุงนอนนี้มาห่มเอานะครับ พอเช้าๆแบบนี้หนาวมากเลยมี ไอ้ลำธารนี้ไหลผ่านด้วย มันก็เลยมีความชื้นเยอะนะครับ ก็เลยหนาว แล้วก็นี่ก็เป็น ในลำห้วยด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็แสงแดดก็ยังไม่ออกเลยนะครับ ก็หนาวแบบ ควันออกปากเลยนะครับ จะผิงไปอย่างนี้เรื่อยๆเลย จนกว่าไฟจะมอดแล้วก็ แดดออกนะครับ แล้วผมค่อยเดินทางกลับ ว่าเดินทางกลับตอนนี้ไม่ไหวแน่นอน หนาวนะครับ สั่นแน่นอนเลย ถ้าออกไปตอนนี้ ก็ตอนนี้แดด เริ่มออกบนยอดเขานู้นแล้วนะครับ ก็ข้างๆไร่ของ ชาวบ้านที่เนี่ย ข้างล่างนี้ไปนู่นเป็นป่านะครับ แล้วก็จากนี้ไปข้างบนห้วยนู้นเป็น ไร่ของชาวบ้านนะครับ ปลูกพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ปลูกพวกข้าวอะไรที่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่เหลือข้าวโพดยังไม่เกี่ยวนะครับ ยังไม่แก่พอ เขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวตอนประมาณ เดือนกุมภามีนาครับ รอให้ข้าวโพดแห้งๆก่อนแล้วค่อยเก็บไปสีแล้วก็ค่อยเอาไปขายกันนะครับ แต่ส่วนข้างล่างนี้ไปนู่นนี่ป่าอย่างเดียวเลย ไม่มีไร่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้แดด ออกมาถึงบนยอดไผ่นู้นแล้วนะครับ บนถนนที่เมื่อวานผมได้ขึ้นไปเก็บข้าวโพดเลย ก็สาย แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ ผมก็จะเก็บของ เดินทางกลับแล้วนะครับ โอ้ย ใครจะเป็นหวัดเลยนะครับหนาวมากเลยที่นี่ ก็ตอนนี้ผมเก็บข้าวของอะไรผมเสร็จแล้วนะครับแล้วผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมช่องของผมด้วยแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับก็หลังจากนี้ผมก็ต้องดับไฟแล้วก็ เดินทางกลับแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับ